สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ บ่ายๆเนาะ ก่อนที่ จะออกไปวิ่ง ออกกำลังกายเนาะขอมาทำคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งวันนี้ชัดเจนแล้วนะครับ ลุงพันธุ์ไทยบ้านนอก เอฟ ซี ทุกท่านคงคลายใจเนาะคลายความกังวลใจ เกี่ยวกับลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเนาะ ผมขอเรียกว่าลุงพันธุ์ตามที่บรรดายูทูบเบอร์หรือว่า เอฟ ซี ต่างๆเรียกตามกันนะครับ แต่โดยส่วนตัวนะถ้าว่าคุยกันนี่ผมก็จะเรียกบ่าวพันธุ์ว่า บ่าวพันธุ์นะไม่ได้เรียกลุงพันธุ์ วันนี้ลุงพันธุ์ก็ได้ออกมาเปิดใจถึงสถานะตนเองถึงสถานการณ์ของตนเองนะ ออกมาเปิดใจอย่างหมดเปลือกเลย ลุงพันธุ์นี่ไม่ได้ไปไหนนะครับก็ยังอยู่กับลุงกับป้านะที่ลุงพันธุ์ได้เล่า มาเนาะลุงพันธุ์ได้ขออนุญาตลุงกับป้า ที่ว่าลากลับบ้านสามเดือนนะ ไปอยู่กับครอบครัว ส่วนในเรื่องที่จะไปทำงานกับลุงจิมนั้นก็เป็นครั้งคราวเนาะอันนั้นมันก็ไม่เกี่ยวกันนะต้องแยกประเด็นออกไปเนาะ ลุงพันธุ์เนี่ย เข้ามาหาลุงมาอยู่กับลุงตั้งแต่แรกๆผมก็มั่นใจกับลุงพันธุ์มาตลอดลุงพันธุ์เนี่ยไม่ไปไหนหรอกเป็นบุคคลที่ว่า มั่นคงกับลุงกับป้านะ ผมเห็นลุงพันธุ์ตั้งแต่แรกๆตอนที่เข้ามากกอกใหม่ๆเนาะ สมัยนั้นตอนนั้นเนาะ ลุงพันธุ์ขับมอเตอร์ไซค์ห้างมาเนาะ <laughs> มอเตอร์ไซค์เก่าๆมอเตอร์ไซค์ห้างแล้วก็มีโทรศัพท์รุ่นเก่าอ่ะ แล้วก็ อ่า เขาเรียกว่าขาตั้งกล้องไหมเขาเรียกว่าขาตั้งกล้องของลุงพันธุ์ก็ สภาพที่ ลุงพันธุ์มาใหม่ๆนี่ ตอนนั้นผมเห็น ช่อง แดกเดอร์มั้งที่สัมภาษณ์ลุงพันธุ์นะเนาะ สัมภาษณ์ว่ามาจากไหน เขามาทำข่าวลุงพลยังไงเนาะตอนนั้นลุงพลกำลังเป็นกระแสดังเลยเนาะช่วงนั้นน่ะ เอฟ ซี หลั่งไหลเข้ามาเต็มลุงพันธุ์ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เข้ามาทำข่าวลุงพลเนาะ ตอนนั้นลุงพันธุ์ก็ยังไม่เก่ง ยังไม่เก่งโซเชียล กำลังจะเริ่มไปถ่ายทำนั่นแหละตั้งแต่ยุคนู้นเลย วันนี้ลุงพันธุ์ก็ได้เล่า สถานะของตนเองนะ ลุงพันธุ์ก็มีภารกิจเกี่ยวกับครอบครัวเนาะที่จะต้องไปทำไปอยู่กับครอบครัวสักระยะหนึ่งเนาะ ลุงพันธุ์ หลังจากที่ลุงพันธุ์นานแล้วไม่ได้กลับไปอยู่กับครอบครัวนะซึ่งอยู่กับลุงมาสี่ปีเนาะสามปีสี่ปี ส่วนลุงพันธุ์กลับไปอยู่กับครอบครัวนั้น จะไม่ให้ลุงพันธุ์ลงคลิปเลยมันก็ไม่ได้เนาะ ลุงพันธุ์เป็นเป็นยูทูบเบอร์ก็ต้องไปถ่าย คลิปถ่ายอะไรลงเนาะไป ถ่ายทำสถานที่ต่างๆเพื่อที่จะได้ลงคลิปเพื่อที่จะได้มีรายได้ เข้ามาจุนเจือเนาะช่วงที่พักอยู่กับครอบครัวเนาะ แต่ก็ยังว่าแล้วครับช่วงนี้บรรดายูทูบเบอร์ต่างๆคลิป แต่ละช่องเนาะมันจะมียอดวิว ตกเนาะไม่ว่าช่องไหนอะเนาะ กระแสมันก็ drop ๆลงอะ ลุงพันธุ์เองก็มีภาระทางบ้านเนาะ ก็อย่างว่าแหละที่ลุงพันธุ์ก็เคยเล่าอะไรแหละลุงพันธุ์ก็ ก่อนหน้านั้นก็สภาพสถานการณ์ลุงพันธุ์นั้น ขาดสภาพคล่องเนาะแบบว่า อ่าหมดเนื้อหมดตัวล้มละลายอ่ะนะถูกศาลฟ้องใช่ไหม อ่า ต้อง ขายบ้าน ใช้หนี้อ่ะนะ แต่ก็มีผู้ใหญ่ใจดีมีญาติผู้ใหญ่เนาะ อนุญาตให้ ลุงพันธุ์สร้าง บ้านในที่ดินของ ผู้ใหญ่เนาะญาติผู้ใหญ่เนาะ ที่มีกลุ่มยูทูบเบอร์ก็ลุงพล นะลุงพลป้าแตนเนี่ยเราไปช่วย ลุงพันธุ์ที่เห็นคลิปกันเต็มเนี่ยผมก็เข้าไปดูอยู่ ผมก็ยังช่วยบริจาคเงินเข้าไปด้วย ช่วยสมทบ ซื้อปูนซื้ออะไรนะผมโอนให้โดยตรงกับลุงพันธุ์เนาะ ลุงพันธุ์แกเป็นคนซื่อนะ ลุงพันธุ์ อยู่กับลุงมานาน ไม่ไปไหนนะลุงพันธุ์ไม่ไปไหน ยังไงยังไง เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจลุงพันธุ์นะ อย่าได้เคลือบแคลงสงสัยในตัวลุงพันธุ์นะ แต่ก็ บางท่านก็อาจจะคิด นะคิดหวาดระแวงที่ลุงเห็นลุงพันธุ์ไปช่วยลุง ยูทูบเบอร์ช่องดังนั้นนะ แต่ก็ลุงพันธุ์ได้ออกมาชี้แจงแล้วก็อย่าไปคิดอะไรมากมายเนาะ เป็น เอฟ ซี ลุงพันธุ์เหมือนเดิมลุงพันธุ์ก็ชัดเจนเนาะ ลุงพันธุ์ ไม่ได้มีอะไรเนาะ เหมือนเดิมลุงพันธุ์ก็คือลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเหมือนเดิมนะครับ ติดตามชีวิตลุงป้ามานานนะผูกพัน นะ เวลา นายช่างใหญ่จะทำอะไรเนี่ย จะเห็นเสมอเลยในคลิปอ่ะ จะมีลุงพันธุ์อยู่ข้างกายช่วย นายช่างใหญ่ทำนะก่อสร้างต่างๆไม่ว่าจะ กิจกรรมอะไรนี่ข้างๆต้องมีลุงพันธุ์คนหนึ่งละ นั่งข้างๆกับลุงช่างใหญ่นั่งใกล้ๆบริเวณที่นายช่างใหญ่อยู่นั่นแหละไม่ว่าจะกินข้าวอะไร นะเห็นตามคลิปตามอะไรเป็นคนสนิทของนายช่างใหญ่คนหนึ่งละ ที่นายช่างใหญ่ให้ความสนิทสนมให้ความไว้เนื้อเชื่อใจนะ สามารถหยอกล้อกันกันได้อะกับลุงพันธุ์นะนะลุงลุงลุงพันธุ์กับนายช่างใหญ่อะ เนี่ยนายช่างใหญ่ให้ความสำคัญ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็สบายใจได้เนาะวันนี้ชัดเจนที่สุดแล้วนะลุงพันธุ์ไม่ได้ไปไหนนะครับยังอยู่กับลุงกับป้าเหมือนเดิมนะครับอ๋อก็ต้องขออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนะครับ ก็มี เอฟ ซี เนาะคอมเมนต์เข้ามา ถาม ว่าผมกับลุงพลนี่ใครแก่กว่ากันเนาะคง คงจะเห็นผมเรียกลุงพลลุงพลเนาะ จริงๆแล้วผมก็เรียกตามที่สื่อทีวีต่างๆตั้งชื่อให้อะเป็นลุงพลลุงพลใช่ไหม บรรดายูทูบเบอร์ก็เรียกลุงพลลุงพล ลุงพลนี่ก็คือลุงของของหลานอ่า อ่าช่อง อมรินทร์ทีวีช่วงนั้นกับคุณพุทธนี่แหละเป็นผู้ตั้งชื่อให้ลุงพลลุงพล ก็เลยเรียกตามๆกันไปจนติดปากปัจจุบันนี่ไงนะ ผมก็เรียก ชื่อ ลุงพล ตามเขา คือลุงพลก็คือชื่อลุงพลไง <laughs> นะ เอฟ ซี อย่าคิดมากนะครับผมก็เรียกตามๆกันไปเนาะ เอฟ ซี ถามว่าผมกับลุงพลนี่ใครแก่ผมนี่แหละแก่กว่าแต่ผมจะเรียก ลุงพลคือพอใจที่จะเรียกแบบนี้เนาะส่วนคนอื่น คนอื่นจะเรียกยังไงนั้นมันก็ไม่เกี่ยวกับผมเนาะ เอฟ ซี เนาะ ตามใจใจใครก็ใจมันเนาะผมจะเรียกแบบนี้